ช่วงนี้ก็คณะกรรมการจัดงานนมัสการหลวงพ่อเขาคิชฌกูฏ ได้มอบของที่ระลึกถวาย แด่ท่านเจ้าพระคุณ หลวงสมเด็จพระพุทธชินวงศ์เจ้าคณะใหญ่หนกลาง เป็นการบวงสรวงต่อเทพดาฟ้าดิน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
รถ เตรียม standby เดี๋ยวเอาหลวงปู่ ขึ้นเขา รถที่เตรียมไว้เตรียม standby เลยเขา
ด้วย และหลังจากนี้พระครูประดิษฐ์ศาสนการเจ้าวัดวัดทุ่งตะอินประธานคณะกรรมการจัดงานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยนายเกรียงเดชเข็มทองประธานฝ่ายฆราวาสจะเดินทางขึ้นไป สักการะเจ้าพ่อขุนด่าน เป็นการบวงสรวงต่อเทพดาฟ้าดิน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
รถ เตรียม standby เดี๋ยวเอา เผา รถที่เตรียมไว้เตรียม standby เลยครับ
การเขียน ผู้แล้วก็ประทัดที่จะได้ถวายเจ้าพ่อขุนด่านและก็ บริวารรับถึงที่ครับอาจารย์ครับจะไม่ส่งถึงที่นะส่งถึงรถบัส ไม่ยอมกลับครับ รุ่นก็พูดเขาก่อนนะ รุ่นนี้กลับเลย ทานข้าวได้ นะครับอาจารย์เรียนครับอาจารย์ดีที่ครับ ที่เราก็ต้องมีการเส้นไหว้ บนยอดเขาพระบาท หลังจากนั้น ก็จะมีพิธี
ก็ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าและคณะกราบ
ให้ทุกกายสังขารทุกท่าน ตั้งจิตให้ตรงดำรงจิตให้มั่นอธิษฐานกันดีๆ อยู่ที่กายของเรา นอบน้อมต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และเทพพรหมเทวา ท่านจะมีเมตตาประทานพรให้บังเกิด จังหวัดท่านกล้านรงค์พงษ์เจริญ ท่านนายอำเภอคิชฌกูฏท่านสิริศักดิ์สิริศักดิ์สิริมังคลา พี่น้องสาธุการขึ้นพร้อมกัน3 ครั้งรับบารมีท่านพ่อเขียนขันทสโร สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ พี่น้องสาธุการขึ้นอีก3 ครั้งรับบารมีท่านพ่อนง พระครูปริศาสนการสาธุ สาธุ สาธุ
เชิญผู้ว่าเลย ให้เขามาไหว้พร้อมผู้ว่า
ไม่ใช่ไปออกสื่อแล้วโอ้ทำไมคนนั้นขี้เหร่จัง ทำตาหยีปากเบี้ยวเชียว เวลาแงนมองต้องทำหน้าสวยๆไว้ด้วย เป็นวิวัฒนาการของช่างภาพยุคใหม่และถ่ายได้ทุกมุม วันนี้อยากจะคุยกับพ่อร่างแม่ร่างนิดหนึ่ง เพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่มาร่วมการกุศลมงคลพิธีเยอะ เข้าใจพราหมณ์เข้าใจเพราะ ให้พระองค์ท่านลงประทับได้ แต่ต้องอยู่ในอริยบทที่สวยงามเนาะสง่างาม ดูแล้วมันชื่นใจนะ เพราะว่าดังที่บอกไว้ว่าสำเนียงสอบภาษากิริยาสอบสกุลคนที่เขาไม่มีตาทิพย์คนที่เราเขามองเราไม่ออกดูเราไม่รู้แล้วก็จะดูเลยว่า องค์นี้มาจากชั้นไหนมาจากระดับไหน ครับก็ นะเมตตาเมตตาอยากจะให้เมตตาแก่ทุกกายสังขาร ก็ วันนี้ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีท่านมีเมตตาอย่างสูง ทั้งที่ขึ้นมาข้างบนแล้ว ได้กำลังอีกมากมายเลยครับท่านผู้ว่าครับ ขอต้อนรับท่านผู้ว่าเกรียงเดชเข็มทองด้วยความ ยินดีครับด้วยความเคารพยิ่ง เป็นอีกครั้งหนึ่งครับ
ตายตาตะกิริยมกาตา สันติปะหา ปัสนาสันติปะทา วันตนาวากาวิดา การตา กะเวทปฏิกรรมตัสสะเต เตมายามา ปะทะเลโตติเก วาเตติโตลัตตะกะ ตานิโอทกัมมาสังวายตาสิเกตาเจนะเมตัม นาเต สามเมนาจะปะละเม ติ วิปัสเสสนามาตุจาคุมันตาตาเตเรมะโตสิเกตาปินามาตุตาปะพุทธโนกามติโนเหตาพุทธนามาตุนาตกาตปตติโนนามาตะกุกุตันตาตมาลาเต นวาเต อนามาตุ มุสิ สิมาโตคาตปะตนามาตุเวปะโมตาตตปฏิอันเทละตาตนามาตุตังยพุทธาตเตภวตังหัตตาหังอริภาตาย ยาวันเทวัน ปเรกยาวิโนทนัง สัม ธรรมทัง จามยา เทวา อานาปัจจยาเปตาสะปเรกา ริพุตโต โต อาเทวา นานัง โย ติกานังอิหนานังอริสนาย ไปอา จาวนัง เปิดหนังสือมาหน้า184หน้า184หน้า184นะ นมัสการพระอรหันต์8ทิศ นามยังตระพันเยนะพุทธ มังคลกาถโย นหาวะเส กายปรามาเมตัง ลางอิธรรมาอุเตสาปโทกาปโทธนังเอจาเปเนสุตาโสเกยะถาภูตังวิปัสสงเตธนา ติสุนาวันตาเว
อืม
โอ้ยยังไปตั้งรักเลยแบกไว้อย่างนั้นเลยก่อน
เออ แบกขึ้นแบกลงเนี่ย
ตรงนี้ นี่อยากคือหัวใจ
เออเห็นไหมเขาสาธิตเป็นไปทีไปนู้นลงมาหน่อยดิ
<laughs> เวทีตรงนู้นลงมาหน่อยดิ เนี่ยหัวใจของทำความสะอาดเขาเชือกกูดอยู่ตรงนี้เนี่ย
ไล่ลงมาเลย
ให้เขา เห็น
แล้วเรากันไล่ต่างหาก เฮ้ยดูกระโดดมา
อ้าว
โอ้ยจังไรจังเว้ย
เอ็ก อืม ตอบค่ะ คนแบกอันไหนคะ ค่ะทราบค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวจะบอกให้คือว่าศิวลี เคลียร์เสร็จแล้วใช่ไหม ค่ะ เดี๋ยวจะบอกให้นะคะสักครู่ค่ะ ไปบอกคนแบก ครับผม ไปบอกคนแบกไปแบกอีก เห็นหมอกูบอกว่าข้าวเดียวมันก็เคลียร์แล้ว ไปแบกอีก ไปแบกขยะอีก
เออ จะได้เสร็จ <coughs> ไม่เสร็จง่ายเอาแล้วกี่วันได้เสร็จเนี่ยปิดเขาแล้วเสร็จยังอ่ะ
ไม่มันเยอะมากไงเพชร ไม่เสร็จอ่ะ
ยังอยู่อ่ะ
ก็มันยังอยู่อีก เป็นไอ้นู่นแหละถึงครึ่งเดือนนู่นแหละ
เหรอ
นี่เขายืนเบิ่งว่าเซ็ตนะ ยืนเบิ่งไม่เซ็ตแน่อ่ะ
เนี่ย
กลางคืนด้วยนะ
เนี่ย
มันมืดเก็บไปเลย
ปล่อยโอทั้งอะไรอ่ะ
เทียน
เฮ้ยกูได้ออก
มาเด้อ
เนี่ยเดี๋ยวตีเพชร
เออ มาเยอะมาเยอะ
กูออกหนังแต่แท้เลย
มาเยอะ ฮะ
ตะกร้าเทียนเรา
มาเด้อมาเข้ากล้องมา
นี่อะไรเนี่ย
เก็บไปเลย
บัตรโมโน ไหนอ่ะ โอ้ดารา บัตรดารา
เพียนนั่นเลยเด้อ
ดารา
มานั่งอันนี้ลุงเลยเขาตี
ดารา
โอ้มันเบียดกันเนาะ
ดาราเจอแล้ว
บ่ยัง บ่ ไม่ก็เก็บแถวนี่
ดารา
เทียนดิ นั่งนี่เก็บแน่เก็บกะ มันถ่ายยืดเบิ่งมันบ่แล้วดอก
เนาะมาแล้ว
บ่แล้ว
เบิ่งบ่แล้ว
บ่แล้วแน่
ใช่ ช่วยกัน
ได้ถุงไหนถุง มาช่วยกันหอบ
คุณมาเดี๋ยวแบกขยะคุณ
มาสั่งไปแบกขยะ
ฮะ แม่นนะ
ไปแล้ว แบกขยะไหน
อาจารย์ครับ
เอาหลายเขาไปเด็กมา
ไปนวล
นี่ถามคุณแม่บ้านนี่
เกณฑ์คนไปแบกได้แล้วเพราะว่าเขาเที่ยตรงสีวลีเรียบร้อยแล้ว ไปบอกมึงลงไปได้แล้ว
จากไหนจากที่นี่
จากไหนตรงไหนอะตรงเมตตาเป็นยัง
เมื่อไหร่แล้ว
แต่ตรงป่าใหม่ดิ
ว่าไงกับเบิ้ล
เดี๋ยวแหละเขาถึง
เอาหอบใจพร้อม
เป็นเขาเลย
หาก่อนบ่
แม่ ต้นต้น ต้นในบ้าน ต้นตรงสีวลีเขาเคลียร์นี่แล้วรถขึ้นเริ่มขึ้นมาแล้วเขาบอกแม่แล้วไงสายพาไปแก่ของ ตรง จุดอะ ตามจุดได้แล้ว
ไปลงชื่อกันนะคะ
แม่ทอดไปดูดิไปดู แล้วแต่อารมณ์
ได้ส่งหอพอดี
คุณท่านเหลืองราศีก็สนุกสนาน อยู่ด้วยกัน บริการถวาย เป็นที่มงคล ทำให้ที่เป็นพระท่านบูชาวัตถุมงคล ในการบูชา ส่วนสิ่งเครื่องนะครับเครื่องสิ่งของที่ต่างๆของที่จุติ บูชาสิ่งของ5 บาท นะครับ